สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องให้อยู่ดีมีแรง การงานเจริญรุ่งเรืองมื้อนี้ก็มาคือเก่าพี่น้องอัปเดตลิ้นจี่นพหนึ่งณวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง ว่าลิ้นจี่เป็นจั่งใดลิ้นจี่นพหนึ่งหลังจาก เปิดตาดอกด้วยน้ำพี่น้องช่วงนี้เปิดตาดอกด้วยน้ำเลยพี่น้องให้น้ำไปสองรอบพอพี่น้อง การให้น้ำคือการกระตุ้นในการเปิดตาดอกเพราะลิ้นจี่เขาจะได้รับ น้ำแล้วก็เขาจะกระตุ้นในการออกดอกพี่น้องคือ เขาจะสร้างรากฝอยขึ้นมา เขาเรียกว่าเร่งเร่งการเจริญเติบโตพี่น้องนี่ครับตอนนี้ลิ้นจี่ ถึงหนาวแล้ว การให้น้ำคือการเพิ่มไนโตรเจนในพื้นดินหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่เฮาให้สองรอบก็ถือว่าดีถ้าให้สามรอบเขาจะเป็นใบหนาจังหน่อยพี่น้อง ก็ข้อดีคือการให้น้ำคือให้สองรอบพอพี่น้องนี่ครับ ลิ้นจี่ปีนี้ดอกสมบูรณ์พี่น้อง อากาศหนาว หนาวดี หนาวสม่ำเสมอการสะสมตาดอกของเฮาก็ต้องมาดีพี่น้อง การสะสมตาดอกก็คือช่วง ประมาณปลายเดือนกันยาพี่น้อง ให้ปุ๋ย ศูนย์ห้าสิบสองสามสี่พี่น้อง ประมาณสี่ห้ารอบ พอเข้าหน้าหนาวเดือนตุลาช่วงปลายเดือน เข้าหน้าหนาวเฮาก็งดการฉีดศูนย์ห้าสิบสองสามสิบสี่เพราะว่าอากาศหนาวสิช่วยเขา สะสมตาดอกเองพี่น้อง อีกข้อดีอย่างหนึ่งพี่น้องทางพื้นหัน หันไผมีมีเงินแหน่มีปัจจัยแหน่ก็ให้ แปดยี่สี่ยี่สี่ไปเลยพี่น้องช่วงปลายเดือนกันยาพี่น้อง แล้วก็ อยู่นี่ผมให้ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องให้ปุ๋ยขี้ไก่แก่ไปรอบเดียวพี่น้องต้นละสองสอบก็ ก็จะประมาณนี้นะครับอีกพามาเบิ่งอีกไปเรื่อยๆพี่น้อง การให้น้ำตอนนี้ก็ให้แค่สองรอบนะพ่อพี่น้อง แต่เฮาให้หลายรอบเขาใบเขาจะเริ่มเติบโตนี่ครับนี่ครับถ้าเฮาให้หลายเกินไป ไนโตรเจน เขาจะเพิ่มไนโตรเจนในดินสูงขึ้นไปพี่น้องเขาเรียกว่ามีความชื้นสูงต้นไม้จะรับในสารไนโตรเจนมากเกินไป เขาจะสร้างใบขึ้นมาแทนพี่น้องการให้น้ำก็ให้ สองรอบพ่อพี่น้องนี่ครับดอกเขาจะประมาณนี้พี่น้อง นี่นี่ดอกสวยงามพี่น้อง นี่ครับ จากนี้ไปการบำรุงรักษาทั้ง การออกดอกมาแล้วก็ อันดับแรกก็ เริ่มฉีดได้แล้วพี่น้อง มีเงินแน่ก็ฉีดเกลือมาพี่น้องก็เรียกว่าสาหร่ายทะเลบวกแคลเซียมโบรอน แล้วก็บวกปุ๋ยเกล็ด สิบห้าห้าสามห้าเลยพี่น้อง หรือสิบสิบห้าห้ายี่สิบสามสิบก็ได้พี่น้อง คือตัวไทยสูงนิดนึงแต่ว่า ตัวกลางบ่จำเป็นพี่น้องสิบห้าห้าสามห้าผมใส่สิบห้าห้าสามห้าบวกแคลเซียมโบรอนบวกยาฆ่าแมลงเข้าไปก็ บวกเกลือมา คือสาหร่ายทะเลพี่น้องเข้าไปก็เขาสิสวยงามพี่น้อง นี่ครับ ฉีดรอบนี้ก็พอพี่น้อง คือฆ่าหนอนฆ่าแมลงมาในตัวเพราะว่าหน้าหนาวนี่ พวกหนอนพวกแมลงสิบ่ค่อยมีพี่น้องเขาเรียกว่าเขาฟักตัวอยู่ เพราะว่าอากาศหนาวเขาสิบ่ค่อยออกมา ข้อดีของการลิ้นจี่ออกดอกใส่หนาวคือ แมลงสิบ่รบกวนหลายพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ให้น้ำก็ ช่วงเขาดอกบานยังเริ่มให้เลยพี่น้องซ้ำนี่หยุดการให้น้ำก่อนเพราะว่าเขาจะเป็นใบลายพาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้องนี่ครับ ภายในสวนพี่น้องผมปลูกมะม่วงปลูกลิ้นจี่พร้อมพี่น้อง นี่ต้นนี้แห้งสมบูรณ์แห้งพี่น้อง ต้นนี้อายุสิบห้าปี ดอกสมบูรณ์ดอกสวยพี่น้องนี่ครับดอกสม่ำเสมอนี่ครับ สวยงาม การ ยาฆ่าแมลงที่เหมาะสมที่สุดคือพี่น้อง ซัลเฟอร์เมทินสามสิบห้าพี่น้องอันดับแรกก็ฆ่าหนอนอันดับที่สองก็ฆ่าแมลงปีกแข็งได้สองอย่างพี่น้องเพราะแมลงปีกแข็งเขาจะมากินนี่ครับดอกอ่อนนี่ครับพี่น้อง ตามนั้นนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเกษตรหมูพอเพียงก็พอมีความรู้ก็จะเอามาเผยแพร่เล็กๆน้อยๆพี่น้องนี่ครับต้นนี้สวยแล้วพี่น้องอีก ไม่เกินสิบห้าวันดอกจะบานแล้วพี่น้องนี่ก็สวยงามพี่น้องตอนนี้ก็ตอนนี้สิบห้าปี ได้ประมาณร้อยกิโลเลยพี่น้องตอนนี้ได้เงินหมื่นพอดี ขายโลละร้อย นี่ครับบรรยากาศภายในสวนพี่น้องกำลังสวยงาม อีกรุ่นนึงรุ่นสองพี่น้องถ้ารุ่นสองใบถ้าในแก่เข้มเขาจะเริ่มสะสมตะดอกเต็มที่แล้วพี่น้องนี่ต้นคะน้าพี่น้องพี่น้องก็ต้องไปหดน้ำนะพี่น้องเด้อ งดน้ำก็รุ่นสองถ้ารุ่นรุ่นแรกเลยหดน้ำสองครั้งพอ ตอนนั้นพี่น้องเนาะอยู่ดีไม่แห้งตอนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง การงานเจริญรุ่งเรืองนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง